ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะลองใช้ nano banana หรือว่าตัว Gemini ในการสร้างภาพแล้วก็เลยบอกว่า โอ้โห ว้าวกันมากเลยไม่ว่าจะเป็นการทำโมเดลพวกนี้ได้หมดเลย แต่สำหรับวิดีโอนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะซีเรียสเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย เพราะว่าผมเนี่ยจะพูดถึงเทคนิคพิเศษเป็นเทคนิคที่ Google เนี่ยเขาได้สอนพวก Developer นะ ก็คือไม่ได้ Publish แบบเปิดเผยโดยทั่วไปนะครับ ให้เฉพาะพวกโปรแกรมเมอร์เท่านั้นเนี่ย แต่วันนี้ผมจะเอามาย่อยให้มันง่าย แล้วก็บอกเทคนิคว่าคุณสามารถจะใช้ nano banana ตัวนี้สร้างรูปตัว Gemini สร้างรูปอย่างไรเนี่ยให้สวยแล้วออกมาได้อย่างตรงใจ มีเทคนิคที่ Google เนี่ยไม่ค่อยจะเปิดเผยที่ไหน วันนี้ผมจะมาบอกวิธีกันตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ โดยสำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้วิธีการเข้า Gemini นะครับ ก็สามารถจะเข้าไปที่ Google นะ แล้วก็พิมพ์ gemini.com นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วก็จะขึ้นมา โดยหน้าจอเนี่ยเราก็สามารถจะล็อกอินนะล็อกอินเข้าไปที่ Google Account ของเราได้เลยนะ ใช้ได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่ว่าถ้าใช้ตัวฟรีเนี่ยก็อาจจะสร้างรูปได้อาจจะไม่ได้เยอะมากต่อวัน ก็ถ้าโทเค็นหมดก็รอวันถัดไปก็แล้วกันสำหรับใครที่อยากรู้วิธีการใช้ Gemini นะครับ ผมได้ทำวิดีโอแยกอีกหนึ่งวิดีโอนะ ใช้ Gemini อย่างไรตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างก็แล้วกันเนาะนะวันนี้เราจะมาเจาะเฉพาะของ Nano Banana ว่าจะมีเทคนิคลับอย่างไรที่เราสามารถจะใช้งานได้ตรงใจ แล้วก็เป๊ะมากขึ้นเรื่อยๆนะ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า Nano Banana หรือว่าเจ้า Gemini ตัวนี้นะครับ สามารถจะสร้างภาพได้โดยที่เหมือนกับพิมพ์ใส่เข้าไปตรงนี้มันก็สร้างให้ได้เลย เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องไปกดปุ่มเล็กๆ ตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มรูปกล้วยเนี่ยที่เรียกว่า create image เนี่ย กดเข้าไปก่อนแล้วถึงจะมีปุ่มที่เป็นปุ่มกล้วยตรงนี้นะครับโผล่ขึ้นมาแบบให้เราสามารถจะใส่ข้อมูลอะไรเข้าไปได้ ถ้าผมอยากได้รูปแมวผมก็ใส่เข้าไปมันก็จะสร้างรูปแมว เดี๋ยวผมจะลองใส่แมวไปให้ดูนะครับ ผมก็ใส่ไปเลยว่าแมวอย่างเงี้ยเขาก็จะสร้างรูปแมวออกมาเหมือนกันครับ ลองกดส่งดูนะ นี่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะออกมาเป็นรูปแมวแบบนี้เป็นไงน่ารักไหมเหมือนจริงเป๊ะแบบคือถ้าไม่บอกไม่รู้เลย แต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับ การที่จะสร้างภาพออกมาให้ได้ตรงใจเฉพาะเจาะจง มันจะต้องมีเทคนิค ซึ่งเทคนิคอันที่หนึ่งที่ผมจะให้เลยนะ ก็คือ หรือสิ่งที่เรียกว่าให้เขียนให้ละเอียดแบบเฉพาะเจาะจงให้ได้มากที่สุดนะงั้นในรูปนี้แทนที่จะบอกว่าแมวเนี่ยเราควรจะต้องใส่ตามโครงสร้างแบบนี้นะ เริ่มจากคำนามก่อนว่าเราต้องการที่จะสร้างรูปอะไร จากนั้นก็มาดูว่าไอ้รูปนี้มันเป็นรูปที่มันเป็นแบบไหน เช่นแมวแมวสีอะไร สีแดง สีฟ้า สีลายหินอ่อน แมวทำอะไรอยู่นะครับ ก็มีคำกริยา และแมวทำอะไรกับใครเนาะ อาจจะแบบแมวไปข่วนใครก็แล้วแต่เนาะ รวมถึงกริยาขยายคำกริยาเนาะ ก็คือเช่นเขาทำกริยาแบบข่วนด้วยความรุนแรงอะไรแบบนี้ จากนั้นเลือกที่สถานที่และสไตล์นะครับแล้วเรามาลองยกตัวอย่างดูนะ สมมติผมบอกว่าคำนามเนี่ยก็บอกว่าแมวนะครับ แมวขยายคำนามอะไร สี ดำนะกำลังนวดนะกริยาคือกำลังนวดนวดใครชายหนุ่มขยายกริยาก็อาจจะเป็นด้วยความหมั่นไส้นะครับที่โซฟาสไตล์ภาพถ่าย 4K เห็นไหมก็คือวิ่งตามนี้เลยครับคำนามขยายคำนามกริยากรรมขยายกริยาสถานที่และสไตล์นะตามนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราลองใช้แบบนี้นะครับเราก็ส่งไปให้กับเจ้า nano banana ของเราดูซิว่าแมวของเราเนี่ยมันจะออกมาเป็นนี่ออกมาแล้วนะครับเห็นไหมฮะคือเป็นแมวสีดำกำลังนวดกับชายหนุ่มอยู่ที่โซฟาจริงๆเลยเห็นไหมแล้วก็เป็นภาพแบบเสมือนจริงด้วยซึ่งสังเกตว่าตรงนี้มันอาจจะยังไม่ละเอียดมากพออีกด้วยนะเพราะว่าชายหนุ่มเนี่ยสามารถจะขยายความได้อีกนะครับว่าจะเป็นชายหนุ่มแบบไหนนะก็จะกลายมาถึงทิปข้อที่2ของเราในการใช้ nano banana ก็คือทำซ้ำๆข้อ1เราบอกว่าจะต้องแบบโหยต้องละเอียดยิบนะแต่ว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ภาพที่เราต้องการโดยเฉพาะนะครับเราก็ไม่ต้องกังวลใจไปเพราะว่าเราสามารถที่จะทำซ้ำไปได้เรื่อยๆนะโดยการพัฒนาให้ prompt ของเราเนี่ยมันมีรายละเอียดสูงขึ้นทำซ้ำๆนะครับอันที่1เนี่ยชายหนุ่มนี้อาจจะละเอียดไม่พอก็ขยายเพิ่มเติมได้นะครับโซฟาก็อาจจะยังไม่ดีพอก็ขยายเพิ่มเติมได้อะสมมุติว่าผมเนี่ย copy ตรงนี้มาเลยนะอย่างเงี้ยนะครับผมขยายว่าแมวสีดำเนี่ยได้ละแต่ชายหนุ่มเนี่ยขอขยายเพิ่มเติมเป็นชายหนุ่มชาวไทยผมสั้นกำลังยิ้มกำลังฟินอยู่นะที่โซฟาเนี่ยก็เปลี่ยนเพิ่มมาเป็นโซฟาหนังสีน้ำตาลแล้วก็ตัวสไตล์เนี่ยผมก็เป็นภาพถ่าย 4K เหมือนเดิมแต่ว่ามุมกล้องแบบ close up ด้วยนะเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มเติมรายละเอียดทีละบล็อกทีละบล็อกแบบนี้มันก็จะใกล้เคียงกับความที่เราต้องการมากขึ้นเดี๋ยวผมจะลองส่งไปดูนะว่าผลลัพธ์เขาจะออกมาเป็นอย่างไรนี่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมฮะแมวกำลังนวดกับหนุ่มชาวไทยนะครับอยู่บนโซฟาแล้วก็กำลังยิ้มเห็นไหมคือที่เราทำเนี่ยหลายๆ ครั้งแล้วก็พยายามที่จะ refine พยายามที่ปรับปรุงแก้ไขเติมรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ภาพเนี่ยตรงใจเรามากยิ่งขึ้นแต่สำหรับใครที่อยากจะให้ nano banana เนี่ยช่วยออกแบบโลโก้ให้กับเรานะครับเราจะมาดูเทคนิคที่ 3 กันสำหรับทิปในการใช้ nano banana ในการออกแบบโลโก้นะมีเทคนิคอยู่นิดเดียวคือให้เราใส่ context หรือรายละเอียดของโลโก้ของเราใส่เข้าไปด้วยยกตัวอย่างดูนะครับผมเนี่ยอยากจะออกแบบโลโก้ใหม่ให้กับสารสกัดจากเถาเอ็นอ่อนเนี่ยแบรนด์ Clai ของผมเนี่ยอยากจะ rebrand ใหม่ไปเลยนะแต่ว่าผมเนี่ยอยากจะให้มันเป็นตัวแบบคล้ายๆตัวคาปิบาร่าผมก็อยากจะทำโลโก้ใหม่ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมเนี่ยใช้ตัว nano banana เข้าไปก็อาจจะทำโลโก้ได้เดี๋ยวลองดูนะเราเริ่มจากคำนามจำได้ไหมครับโลโก้นะเราทำโลโก้ก็โลโก้ของอะไรล่ะสารสกัดบรรเทาอาการปวดคอบ่าไหล่นะยี่ห้อ Clai แล้วอยากได้เป็นตัวคาปิบาร่าแบบนี้เราก็ใส่แค่นี้แหละตามปกติสมมตินะพอใส่เข้าไปปุ๊บสังเกตดูให้ดีมันก็จะออกมาเป็นตัวนี้เลยเห็นไหมฮะนี่คือมันก็โอเคแหละถูกไหมมัน มันก็ออกมาเป็นแบบภาษาไทยมันก็จะมีความมั่วๆนิดหนึ่งเนาะแล้วก็จะมีตัวคาปิบาร่าอยู่ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ตรงกับใจที่เราต้องการมากเห็นไหมดังนั้นการทำโลโก้เนี่ยเอาไปใช้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าจะเอาไปพิมพ์อะไรมันก็ลำบากเนาะดังนั้นวิธีการทำโลโก้เนี่ยผมมีเทคนิคก็คือให้ใส่ จำได้ไหมฮะ ผมเนี่ยมีเว็บไซต์ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่ที่กำลังทำตลาดอยู่เนี่ยนะลูกกลิ้ง Clai เป็นสารสกัดจากเถาเอ็นอ่อนบรรเทาอาการปวดปวดไมเกรนก็ได้ปวดคอก็ได้ได้หมดเนี่ยนะ อันนี้เนี่ยเรามีcontext อยู่แล้วว่าจะช่วยอะไรมีสารประกอบอะไร เราให้ใส่ตัวนั้นนะเข้าไปด้วยนะครับ รวมถึงสไตล์อารมณ์ใส่เข้าไปให้กับเจ้า AI ด้วยน้อง AI Nano Banana จะได้ออกแบบโลโก้ได้ตามใจเรา ผมก็ขอก๊อปมาเลยนะ อย่างนี้เลยนะครับ ผมก็ใส่ prompt เข้าไปเลยนะ บอกว่าเหมือนอันบนเนี่ยเหมือนข้างบนเป๊ะเลย แต่ว่าผมระบุไปเลยว่าขอพื้นหลังสีขาว แล้วก็เป็นเส้นหนา เพราะว่าเราจะได้เอาไปใช้ในการ retouch เอาไปในการตกแต่งอะไรได้นะครับ ส่วนตัวที่ผมเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือตัวที่เรียกว่า context ตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมาย อารมณ์แบรนด์สไตล์ของเรารวมถึงสีที่เราสนใจด้วยนะ ถ้าใครมีโค้ดสีแล้วก็ใส่เข้าไปได้เช่นกันนะครับ คือเวลาทำโลโก้แบบนี้มันมีจิตวิญญาณของเราอยู่ด้วย มันมีแบรนด์ของเราอยู่ด้วย ดังนั้นใส่ context เข้าไปให้ละเอียดเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะกดส่งไปอีกทีหนึ่งดูซิว่าเขาอาจจะ gen อะไรเรา โอเคครับ ออกมาแล้วครับ เฮ้ย เอ๊ะทำไมมันคล้ายๆเดิมเลยอ่ะ ไม่เห็นจะแตกต่างกันมากเลยแค่เปลี่ยนสีน้ำตาล ออกมาเป็นสีน้ำตาลกับสีเขียวแค่นี้เองนะครับ นี่คือเทคนิคต่อไปที่ผมกำลังจะ lead ให้ฟังเลยนะ คือเทคนิคในการออกแบบถ้ามันเป็นหัวข้อใหม่และแบบใหม่เลยเนี่ย ควรจะใช้วิธีการ new ใหม่เลย เพราะถ้าเกิดว่าเราทำต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการเพิ่มเติมภาพเดิมให้มันมีความรายละเอียดมากขึ้นเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการดีไซน์ใหม่ออกแบบใหม่ ให้เราอ่ะสร้างแชทใหม่เลย ซึ่งผมก็จะไปเปิดแชทใหม่นะครับ new chat มาเลยปุ๊บแล้วก็ใส่ prompt แบบเดิมเมื่อกี้ แล้วกดส่งไปสังเกตนะครับว่าเขาจะไม่มีรูปเดิมมาเขาจะเป็นรูปใหม่มาทั้งหมด แล้วก็พัฒนาให้ตามใจที่เราต้องการ นี่ออกมาแล้วนะครับ ก็ออกเป็นตัวแคปปิบาร่าแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นเส้นหนาพื้นหลังสีขาวเรียบง่ายแบบนี้ เอาไปทำง่ายมาก คือเราจะเอาไปใส่แก้วใส่อะไรได้เต็มที่เลยนะ ซึ่งเราสามารถจะทดสอบได้เลยก็เช่นกันนะครับ โดยเอาใช้ prompt รูปแบบเดิมที่ผมเล่าให้ฟัง แล้วก็ต่อ thread ลงมา คือต่อลงไปในช่องเดิมแบบนี้แหละ ซึ่งผมมีขวดนี้อยู่แล้วนะครับ ผมจะลองเอาตัวแคปปิบาร่าเนี่ยมาใส่ลงไปในขวดนี้ดูนะ วิธีการก็คือว่าเราอ่ะก็ลากเข้ามาที่นี่เลยนะครับฟึบลากรูปมาที่ตัวนี้เลย ถ้าใครใช้มือถือก็ไปกดบวกตรงนี้ได้นะ กดปุ๊บเข้าไปเนี่ยเขาก็จะไปให้เราใส่รูปมาได้เลย และที่สำคัญก็คือเนี่ยเราจะต้องบอกเลยว่าห้ามเปลี่ยนองค์ประกอบอื่น ให้เปลี่ยนแค่เฉพาะบางจุดเท่านั้นนะนี่คือเป็น prompt ที่สำคัญที่จะต้องใส่เข้าไปเลยนะ ระบุไปเลยว่าให้คงองค์ประกอบเดิมเอาไว้ เปลี่ยนแค่โลโก้เท่านั้นนะครับนี่เราก็ต้องระบุไปอย่างชัดเจนแบบนี้เลย มันจะได้ทำให้น้อง AI อ่ะเขาไม่ไปแก้อะไรอย่างอื่นในสิ่งที่ไม่ควรแก้นะ โอเค ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ดู นี่นะก็คือ โลโก้เราเมื่อไปใส่ขวดแล้วเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่สังเกตว่าองค์ประกอบอื่นเนี่ยก็จะไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับขวดยังเหมือนเดิมเลยนะเหมือนเดิมเงาเงาอะไรเหมือนเดิมหมดเลยนะครับถ้าเราอยากจะให้โลโก้มันดูใสกว่านี้หรือเล็กกว่านี้ก็สามารถจะบอกเขาได้เช่นกันนะใน thread เดียวกันแบบดังนั้นเทคนิคที่ 4 ของเราก็คือให้คงองค์ประกอบเดิมไว้เปลี่ยนแค่จุดๆๆเท่านั้น ในเทคนิคต่อมานะครับคือเรื่องของ aspect ratio หรือสัดส่วนของภาพนะบางทีเนี่ยเราต้องการจะมีสัดส่วนของภาพเนี่ยเฉพาะเจาะจง เช่นเราจะไปโพสต์ลง Facebook ไปโพสต์ลง YouTube หรือไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียมันมีสัดส่วนเฉพาะของเขานะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราใส่ prompt ว่าช่วยทำให้ aspect ratio มันเท่านั้นเท่านี้เนี่ยคำตอบก็คือเขาไม่ง่ายๆนั่นเองเขาไม่ทำครับสิ่งที่เขาจะทำก็คือว่ารูปภาพต้นแบบของเขาอ่ะคืออะไรเขาจะใช้ aspect ratio เท่ากับสิ่งนั้น สมมุติว่าผมเนี่ยมีรูปของผมเนี่ยอยู่แล้วนะซึ่งมันเป็นรูปแนวตั้งถูกไหมล่ะแบบเนี้ยแต่ว่ารูปของ Product ของผมมันเป็นแนวนอนแบบนี้คราวนี้ผมต้องการจะให้ไอ้รูป Product ของผมนั้นเป็นรูปแนวตั้งด้วยอ่ะวิธีการเนี่ยเพื่อจะไปโพสต์ลง TikTok หรืออะไรก็ตามนะครับผมไม่สามารถจะบอกได้ว่าเอ้ยช่วยเปลี่ยนให้เป็นรูปแนวตั้งหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะไม่ทำนะ AI ที่เป็น nano banana นะตอนนี้เขายังไม่ทำวิธีการของเราที่จะทำได้เนี่ยก็คือว่าให้เราเอารูปปลายทางที่มีขนาดที่ต้องการ เช่นจากขนาด 4 ต่อ 3 หรืออัตราส่วนอะไรก็แล้วแต่ใส่เข้าไปเป็นรูปสุดท้ายนะถ้าใครมี 3 รูป 4 รูปอะไรไม่สนใจ ให้เราใส่เข้าไปในรูปสุดท้ายครับแล้วก็ให้เขาสร้างรูปภาพให้ตรงกับ aspect ratio หรือว่าอัตราส่วนของรูปนั้นเขาถึงจะนะเอาล่ะผมอ่ะอยากจะลองเปลี่ยนให้เป็นรูปแนวตั้งเนาะก็มีรูปผมอยู่นะครับผมก็จะลากรูปผมใส่เข้าไปเลยสำหรับใครที่ไม่อยากจะใช้รูปตัวเองหรือไม่อยากจะมีรูปนางแบบนายแบบเนี่ยใช้รูปเปล่าๆก็ได้ไม่เป็นไรเพื่อเอาเฉพาะตัวอัตราส่วนเท่านั้นนะแต่ในที่นี้ผมก็จะลากรูปของผมเข้าไปนะครับแล้วผมก็ระบุเลยว่าใช้เทคนิคเมื่อครั้งที่แล้วถูกไหมคือให้คงรายละเอียดเดิมเอาไว้เปลี่ยนแค่เฉพาะจุดๆๆนะครับลองพิมพ์พร้อมดูผมก็จะทำแบบนี้เลยนะครับใช้หลักการเดิมเลยเนาะคือคำนามนะครับคำนามคือใครคือผู้ชายกำลังถือสินค้าอะไรก็คือเป็นคำกริยาถูกไหมครับโชว์ให้กล้องดูนะกริยาแบบขยายคำกริยาสินค้าขนาดเท่าไหร่ก็ใส่รายละเอียดเข้าไปนะแล้วก็ใส่ keyword ที่คงองค์ประกอบเดิมไว้เปลี่ยนแค่การถือสินค้าเท่านั้นนะครับเข้าไปนะแล้วลองมาดูซิว่าเขาจะสร้างมาเป็นอะไรนะครับอย่าลืมนะครับว่าผมเนี่ยใช้เป็นรูปแนวตั้งในรูปสุดท้ายแล้วดังนั้นสัดส่วนเนี่ยก็น่าจะเป็นสัดส่วนที่ตรงกันกับรูปต้นฉบับคือรูปสุดท้ายที่ใส่เข้าไปนี่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมฮะซึ่งเขาก็นี่เลยเห็นไหมคืออัตราส่วนเนี่ยเท่าเดิมเป๊ะเลยเดี๋ยวผมอาจจะโชว์ให้ดูนะคือภาพต้นฉบับภาพต้นฉบับกับอีกรูปนึงเนี่ยถือสินค้าเราเรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยอัตราส่วนมันก็จะเท่ากับภาพสุดท้ายดังนั้นอยากจะใส่อัตราส่วนอะไรใส่รูปสุดท้ายอัตราที่เราต้องการเข้าไปเลยและเมื่อระบุว่าให้คงองค์ประกอบไว้เขาก็จะไม่เปลี่ยนอย่างอื่นเลยเปลี่ยนแค่เฉพาะตัวสินค้าแล้วก็ตัวมือเท่านั้น แล้วก็ถ้าใครอยากจะได้ prompt ที่ผมใช้ในวิดีโอนี้และ prompt อีก 100 ตัวอย่างนะครับ คือแบบแทบจะมีสถานการณ์เลยในการใช้ Nano Banana เนี่ยได้เป็น prompt ตัวอย่างเอาไปใช้เอาไปก๊อปเอาไปดูแลกัน ผมก็มีฝากลิงก์ไว้ด้านล่างก็ไปลองได้เช่นกันเหมือนกันครับสำหรับใครที่ลองใช้ Nano Banana แล้วรู้สึกว่าโอ้ยเล่นไปเล่นมาใช้ตัวฟรีหมดแล้วทำยังไงดีนะ ผมก็มีอีกเว็บไซต์หนึ่งที่สามารถจะเข้าไปใช้ได้ฟรีในกรณีที่บางทีมันหมดเราก็ไปที่เว็บไซต์ที่เรียกว่า pippit.ai นะครับ pippit.ai เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะสามารถเรียกใช้ AI Design หรือ Nano Banana ตัวนี้ได้ ตัว Product Design ตรงนี้ครับ เมื่อเราล็อกอินไปเรียบร้อยแล้วเราก็คลิกเข้าไปเลยนะ มันจะมีขึ้นว่า Nano Banana แล้วก็ใช้เทคนิคแบบที่ผมมาเล่าให้ฟังได้เลย แต่ว่าจุดแตกต่างของเขามันเจ๋งตรงที่ตัว resolution เนี่ยเขาสามารถจะเปลี่ยนได้ตามใจเราต้องการ คืออาจจะไม่ได้ใช้เทคนิคแบบ Gemini เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังเนอะเพราะว่าตัวนี้เขาก็จะทำแบบไม่ได้มีลายน้ำแบบ Gemini แบบลายน้ำนะครับ เอาไปใช้ได้ แล้วก็ตัวเครดิตเนี่ย ถ้าเราคลิกที่ปุ่ม Earn Credit ตรงนี้นะปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเป็นบอกว่าให้ invite เพื่อนมาก็จะได้เครดิตเพิ่มอะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็ทำให้เราสามารถจะสร้างรูปในการผลิตภัณฑ์ทำสินค้าทำ movie ทำอะไรทำไปเลยนะ ได้เต็มที่อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เขาอาจจะ refresh ตัวให้เติมเครดิตให้กับเราด้วยเนี่ยทุกๆ สัปดาห์เลยก็ไปลองใช้ดูทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเราไปกดดูกันแล้วกัน ซึ่งเทคนิคเหล่านี้นะครับก็เป็นเทคนิคที่ Google เนี่ยเขาเป็นคนบอกด้วยตัวเขาเองเลยนะใน Google for Developer นะครับสำหรับพวกนักพัฒนาอย่างพวกผมเนี่ยแหละเข้าไปรู้ข่าวสารในเชิงลึกเหล่านี้ ซึ่งผมก็จะเอาข่าวสารแบบนี้กลับไปให้กับทุกคนย่อยให้ง่ายแล้วมาใช้งานได้จริงไงสไตล์หมากดิจิตอลกันสำหรับวิดีโอนี้ก็เท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ